สวัสดีครับ วันนี้เราได้รถทรงสปอร์ตนะครับ แต่งเยอะๆเทพๆอีกคันหนึ่งนะครับ เหมือนลงแข่งได้เลย ของแต่งท่วมครับคันนี้ CBR 500 นะฮะ เพิ่งได้มาใหม่ๆเลย มาดูของแต่งกันนะครับ รุ่นนี้สี tricolor เบรก Brembo นะครับ ตัวบน ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ แฮนด์แต่งของไทก้า ซ้ายขวาสวยมากนะครับ ปรับระดับได้ตามความต้องการเลย มีวัดโวลต์ให้ด้วยนะครับ ขอเปิดดู คาร์บอนเต็มคันเลยนะฮะ ติดกล้อง GoPro ได้ กันรอยเข็มขัดนะฮะครอบถัง ทรงเคเบิลวูฟ คาร์บอนแท้นะ นี่ฮะ มีการ์ดบังลมนะครับ ดักลมคาร์บอน ตรงรุ่นเลย ไฟเลี้ยว LED ปั๊มเบรก Brembo นะครับ Radial Mount แท้นะครับตัวนี้ การ์ดหม้อน้ำ balance โช้คนะฮะ เดี๋ยวให้ดู วับวับ มีมาให้ครบนะครับ คลัตช์แต่งทรง CRG นะครับ สวยจริงๆ เครื่องแน่นๆ น่าใช้มากันล้มนะครับ ตรงรุ่น พักเท้านะครับเกียร์โยงแต่ง biker นะครับ ปรับระดับได้เยอะเลย ท่อ Akrapovic slip-on นะครับ คาร์บอนอกล่าง อาคณะ ผมว่าสวยครับคันนี้ เห็นแล้วชอบเลย PNC ป้ายทะเบียนนะครับ ไฟเลี้ยว LED มีคาร์บอนท้ายอีกแล้วนะฮะ เบาะ2ตอนแต่งนะครับ เบาะแดง โซ่สเตอร์ RK นะครับ มีน็อตสเตอร์แต่งให้ด้วย ใหม่จริงๆ ตัวนี้ไฮไลท์เลยมี shifter ให้ด้วยนะครับ เตะแล้วเสถียรมาก นุ่มๆ นิ่มๆ ไม่ต้องกำคลัตช์นะฮะ ครอบสเตอร์หน้าคาร์บอน นะครับ นี่มีตัวดักบังลมคาร์บอนเห็นไหม เหมือนทรง MotoGP เลยฮะตัวแข่ง รับรองว่าต้องชอบ มีคันเดียวครับ มาก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมนะครับ แผงคอบนล่างสวยครับ ไม่มีล้มหนักนะครับ ริ้วรอยน้อยมากแทบไม่มีนะฮะแผงคอสะอาดสะอ้าน มาดูไมค์กันนะครับ 49,000 กำลังดีนะครับ ครอบไมค์ตัวนี้เป็นคาร์บอนด้วย ขออนุญาตสตาร์ท แป๊บหนึ่งนะครับ กำคลัตช์ให้ที อ๋อขาตั้งอ่ะขาตั้งขึ้นหน่อยครับ น้องบอกคันนี้ต้องเอาขาตั้งขึ้น ติดแล้วครับ โอเค รอบมาขอบคุณมาก รอบมาแล้วนะ เป็นเซ็นเซอร์ขาตั้งครับต้องขาตั้งขึ้น safety มากครับวันนี้ วัดโวลต์ขึ้นครบนะฮะ สวยจริงๆคันนี้ ยางหน้าหลัง Pirelli นะครับรถโซที เหมือนเดิมครับรับประกัน 3 เดือนนะครับ เรามีช่างคอยดูแลให้นะครับรถเสียยกรถถึงบ้านนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับหรือสนใจคันอื่นนะครับฝากด้วยนะครับ 101bike.com สวัสดีครับขอบคุณครับ